สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนมาเจอกันกับเกษตรบ้านนาตอนแลงๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ มื้อนี้สิมาผสมอาหารเสริมให้งัวค่ะ เฮาก็มีกล้วยเด้อกล้วย นี่ กล้วยให้วัวนะคะ คนก็กินได้งัวก็กินได้กล้วยสุกเนาะ กล้วยสุก ก็สิบ่ใส่หมดดอกค่ะก็ใส่ประมาณ 4-5 หน่วยนี่ล่ะ นะคะ แล้วก็สิมีต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยสิสับให้เพิ่นนี่ต้นกล้วยสับมาแล้ว ต้นกล้วยเพิ่งสับอยู่ในป่า หมาดๆยกๆเนาะ ทุกคน ยกๆหมาดๆหมาดๆยกๆกล้วยสุกแบบชนิดว่าง่อมเลย เกือบง่อม พอดีพอดี เบิ่งข้างนอกว่ามันบ่อันนั้นเด้เดี๋ยวสิบอกให้เบิ่ง เบิ่งข้างนอกว่ามันบ่ง่อมปานใดเด้เบิ่งข้างในมันเป็นหอมๆเละๆแล้วเด้อ นี่พอดีเลยนี่ หน่วยกำลังแซ่บนะคะ แล้วเราจะมีห้ำนะคะ ใส่ห้ำก่อน มีห้ำไว้ให้งัวกินนะคะสิมีข้าวปลายปลาปลายเต็มอยู่ห้ำบ่ค่อยละเอียดปานใดแล้วก็บ่หยาบปานใดค่ะพอดีพอดีเนาะ ห้ำนะคะ ก็สิมีน้ำถังหนึ่งนะคะ แล้วเราสิมาหั่นต้นกล้วยก่อนอันดับแรก อ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นอันนี้ เนี่ย ยาประสะน้ำนมวัว ตาพระรามนะคะ ช่วยเสริมสร้างน้ำนมบำรุงน้ำนมวัวควายนะคะ อันตำรับดั้งเดิมเนาะยาสำหรับสัตว์เด้อ ก่อนอื่นเราก็หั่น งัวใหญ่นี่หั่นเป็นจั่งซี้ก็ได้หั่นไป บ่ต้องให้มันยากยากดอกเฮ็ดให้มันง่ายๆเนาะ แล้วก็หั่นใส่คุถังไปเลยค่ะที่เตรียมไว้เนาะ เปลือกจั่งซี้อย่าทิ้งเด้อเอาให้งัว ไว้ กินหมดทุกอย่าง หั่นชิ้นโคโลเคเลก็เพิ่นก็เคี้ยวคือเก่าเนาะแข้วเพิ่นแข็งแรง ให้ตอนแลง ยามมื้อเช้าถ้าว่างก็ให้แค่รำกับผสมน้ำ ยามมื้อแลงถ้ามีเวลาจักหน่อย ก็หั่นต้นกล้วยให้เขา บำรุงแม่ บำรุงแม่งัวไปในโต บ่แม่นแต่บำรุงน้ำนมอย่างเดียว บำรุงร่างกายพร้อมนะคะ บำรุงร่างกายด้วย กล้วยสุก นี่นะคะ กล้วยสุก เพิ่มความหวานให้น้ำนมนี่ ร่างกาย บำรุงร่างกายพร้อม เดี๋ยวขยับไป ขยับไปเบิ่ง ก็หั่นใส่เลย หั่นไปแบบนี้เลย ผสมผสากันไป หลังบ้านมีหญ้าหวานค่ะ แต่ว่ามันหน้าแล้งตอนนี้ หญ้าหวานก็เลยบ่งาม เทิงอั่นงัวเริ่มไปเล็มแล้วเนาะ เริ่มไปเล็มแหน่แล้วนะคะ เหลือแต่ตอเนาะ สิขยายอยู่ค่ะ จะขยายอยู่ นี่กล้วยนะคะ ใส่ไปทั้งเปลือกเลย เปลือกเขาก็กิน ใส่ไปเลย เพิ่นดีใจเด้อค่ะทุกคน ดีใจ ถ้าเพิ่นได้กินงัว เดี๋ยวอันนี้สิแบ่งให้บักดื้อนำนะคะ แบ่งให้งัวตัวผู้พร้อม ผสม 1 ช้อนโต๊ะ ถ้ากินน้อยๆเนาะ 1 ช้อนโต๊ะ นี่ ยาอันนี้เด้อ ผสม 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป สำหรับ 1 ช้อนโต๊ะก็คือสำหรับแก้วหนึ่ง สำหรับน้ำ 1 แก้วนะคะ แต่ว่านี่เราใส่ไปเลยค่ะ เราใส่ไปเลยเพราะว่ามันหลาย เป็นคุ ดูสิ นี่ เราสิมาขยำใส่มือเลยนะคะ ผู้ใดมีถุงมือใส่เลยเด้อค่ะ ใส่ถุงมือก็ได้ ขยำไปเลยนะคะ คนให้เข้ากัน กล้วย นี่ ที่นี่นะคะ เราเตรียมน้ำเนาะ ถังน้อยเนาะ เราสิใส่เพื่อที่จะให้เขากินแบบง่ายๆเนาะ เราใส่เป็นน้ำไปเลย ถังหนึ่ง หนึ่งถังนะคะ คนบัดนี้คน เอามือคน คนให้เข้ากัน อันนี้สำหรับแม่งัวนะคะ หรือผู้ใดสิเอาให้งัวผู้กินก็ได้คือกัน แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวงัวผู้เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้ให้งัวแม่กินก่อนนะคะ งัวผู้เดี๋ยวเฮ็ดให้ต่างหากเนาะ ก็เฮ็ดคือกันนี่แหละค่ะ แต่เพียงแต่บ่ใส่ยาก็ได้นะคะ มันก็สิเป็นข้นๆ น่ากินนะคะทุกคน ข้นๆ นะคะ ถ้าให้งัวกินซุมื้อเด้อ งัวเจ้าสิอ้วน แล้วแต่สะดวกเด้อ แล้วแต่สะดวกค่ะ แล้วแต่สะดวก ผสมให้เข้ากันค่ะ หอมๆ เด้อทุกคน หอม หอมแบบหอมข้าวแหม หอมข้าว หอมกล้วยนะคะ หอมเข้ากันเลย เพราะว่าฮำนี่ฮำอ่อนเนาะ หอมฮำแหม มันก็เป็นตากินเนาะ งัวก็มักเนาะค่ะ ลองให้มันกินแล้วก็มักนะคะทุกคน เอาทีนี้เราก็สิไปเลย ลองเอาไปให้งัวกินนะคะ ไปกันเลย พ่อ พ่อ เอิ้นหาก็บ่เห็น มาแล้ว พุ่นสังเกตเบิ่งเด้อ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นบักคักเลย มา มาทางนี้มา เอากินอันนี้ก่อน กินอันนี้เสร็จก็ กินอันนี้เสร็จก็สิเอาเฟืองให้กินเด้อ ชึบ เต็มคูถัง พี่ดื้ออย่าเพิ่ง พี่ดื้ออย่าเพิ่ง เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้กินไหม มันสิมาหยาดดินี่ โอ้ย เฮ็ดบาป <laughs> เดี๋ยวก่อน กินดีดีเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้งัวกิน หอมยา เพิ่นสิแย่งแม่เพิ่นกิน โอ้ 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 ให้พี่ดื้อกินนำก็ได้อะ โอ้ย ลืมแบ่ง ข้าแต่อัดคลิป นั่น กินได้คือกันค่ะ งัวผู้ นั่น มันได้กินยาบ่ เรื่องไหน ชิมบ่ เบิ่ง เปื้อนดัง งัวตัวนี้บ่เคยกิน บ่เคยได้กินยา ได้กินยา อัน ยาสมุนไพร บ่กินซ้ำ บัดเทื่อนี้ เดี๋ยวแม่เอาเฟืองให้กิน บำรุงแม่วัวนะคะ พุ่นน่ะ เพิ่นกินเก่ง กินดีบักคัก